สวัสดีวันดีๆครับทุกคนวันนี้ขอพาพวกเราไปเติมความใจฟูให้กับชีวิตหน่อยพื้นที่ที่เคยเป็นที่นาแต่ดินไม่เหมาะสมจึงปรับเปลี่ยนมาเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานผมจะพาทุกคนไปที่บ้านโคกไม้แดงตําบลหูทังนกอำเภอปักคำกันครับที่นี้คือสวนของพี่แสงนายแสงจันทร์สาขายังพื้นที่ทั้งหมดประมาณ14ไร่พี่แสงแบ่งพื้นที่ตรงที่เราเห็นนี้ เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมให้ผลผลิตตลอดทั้งปีมีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อประจำถึงในสวนอายุมะพร้าวนี้ย่างเข้าปีที่7แล้วนะครับมะพร้าวที่นี่ดกมากมีร่องรอยการตัดทลายขายไปใหม่ๆด้วย มุมที่ผมชอบมากเป็นพิเศษของที่นี่คือตรงนี้เลยครับผมมาที่ไรต้องมาถ่ายภาพเก็บไปอวดเพื่อนๆเ,เสมอพี่แสงจะทําคูน้าขั้นระหว่างร่องของมะพร้าวเพราะที่นี่เป็นดินแบบน้ําซับน้ําจะไหลออกมาจากในดินเองตลอดเวลาจึงไม่สามารถทํานาได้นั่นเองครับทําให้น้ําที่นี่ไม่เคยแห้งการจัดการระบบน้ําจึงมีให้เห็นตลอดทั้งสวนที่เราเดินชมกันครับพี่แสงจะมีสิ่งใหม่ๆใ,ในสวนอวดเราทุกครั้งอ,อที่เรามา เพราะพี่แสงเป็นกเกษตรกรสมัยใหม่ชอบเรียนรู้และศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตพื้นที่ของสวนถูกแบ่งตูกไม้ยืนต้นทั้งที่เป็นไม้ผลไม้ไผ่สำหรับใช้สอยในสวนไม้เนื้อแข็งเอาไว้เพื่ออนาคตของลูกหลานและยังช่วยกันลมแรงที่จะพัดทำให้ผลผลิตในสวนเสียหายได้นั่นเองในส่วนตรงนี้เป็นพืชผักสวนครัวและที่นาสำหรับบริโภคในครัวเรือน จริงๆแล้วพี่แสงบอกเราว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับมีขายและแจกเพื่อนบ้านตลอดทั้งปีทุกคนดูสิครับบรรยากาศดีมากเดินไม่ครบ14ไร่นะครับวันนี้วันหน้าผมจะพาเดินมืออื่นๆของสวนกันใหม่ใครอยากมาเติมพลังบวกให้ตัวเองพี่แสงยินดีต้อนรับทุกคนที่นี่จะมีคนเข้ามาดูงานและบางคนมานอนแคมปิ้งก็มีครับผมขอเดินสูดอากาศบริสุทธิ์อีกสักหน่อยก่อนนะครับชีวิตดีๆมีที่นี่เลย